สวัสดีครับผมหมอดูศาสตร์ธรรม95จิตสัมผัสวันนี้เรามาให้แนวทางฮานอยนะครับผมว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและ ปู่เวสสุวรรณ ปู่นาคราชนะครับ ขอให้ตัวเลขที่ข้าพเจ้าจับมานี้ก็ขอให้ตรงให้แม่นให้ออกนะครับในวันนี้นะครับวันที่2มิถุนายน2565นะครับจะได้เลข อะไรบ้างนะครับนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับในวันนี้นะครับ ฮานอยนะครับวันที่2มิถุนายนนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับผม นะครับ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับผม ครับ จับแล้วนะครับ1เลขนะครับ วันที่2มิถุนายน2565นะครับแนวทางฮานอยนะครับ ได้เลข53นะครับ53นะครับ แนวทางนะครับฮานอยนะครับผม ต่อเลยครับ ต่อด้วยเลข39นะครับ39นะครับ วันนี้ นักษัตรตัวไหนจะให้โชคนะครับผม ได้เลข52นะครับ เลข52นะครับ ต่อเลยครับผม เลขต่อไปคือ อันนี้ไก่นะครับ61นะครับวันนี้ไก่งวงนะครับจะให้โชคหรือเปล่าครับผม นะครับ61นะครับเลข61ต่อเลยนะครับเราจะให้ทำการ10ชุดนะครับ เอานำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ28นะครับเลข28นะครับ ต่อได้เลขชุดที่2นะครับชุดแรกจบแล้วนะครับ ชุดที่2ได้31นะครับ31เลข31นะครับ ชุดที่2ได้31นะครับ ใบที่2นะครับ ใบที่2ได้32นะครับ32นะครับเป็นนกอินทรีนะครับวันนี้ นักกษัตริย์ตัวใดจะให้โชคลาภนะครับ32นะครับผม ต่อไปคือเลข19นะครับ น้องหมานะครับน้องหมาน่ารักนะครับ19จะให้โชคหรือเปล่านะครับวันนี้ นะครับ เหลืออีก2ชุดนะครับ2ชุดคือเลข นะครับ24นะครับวันนี้24ปลาหลดนะครับ ปลาหลดหรือปลาไหลนะครับตระกูลปลาไหลนะครับปลาหลดนะครับปลาหลดให้เลข24นะครับ24จะมาไหมวันนี้ วันพฤหัสนะครับ เลขแนวทางนะครับผม เลขชุดต่อไปเลยครับ ได้เลข3นะครับตัวเดียวนะครับเลข3ตัวเดียว นะครับอาจจะไปแทง30ก็ได้นะครับผม30นะครับ เลข3ตัวเดียว นะครับ เลข3ไม่มีคู่ก็เป็น30 31ก็ได้ครับหรือ3 30 31นะครับ ไปเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เราจับครบแล้วนะครับผม แนวทางครบแล้วนะครับ เราจะ ให้ท่านดูก่อนนะครับว่าชุดแรก คือมีเลขอะไรบ้างนะครับ ชุดแรกมี นะครับแคปไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ เผื่อท่านจะไปเสี่ยงโชคนะครับ3 5 3 3 9 5 2 6 1 2 8นะครับ5 3 3 9 5 2 6 1 2 8นะครับ ส่วนชุดที่2นะครับ ชุดที่2ได้เลข3 1 3 2 1 9 2 4แล้วก็3 0 3 1นะครับพอ3 1เรามีแล้วนะครับเป็น30นะครับ3 1 3 2 1 9 2 4นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับหนึ่งเลขมงคลนะครับ ได้เลขแล้วนะครับ ชุดแรกคือ5 3 3 9 5 2 6 1 2 8ชุดที่2คือ3 1 3 2 1 9 2 4 3 3เลข30นะครับผมนะครับเอาไว้เป็นแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ วันนี้วันที่2 มิถุนายน2565นะครับให้ทุกคนมีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้นะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวย ในวันนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูศีลธรรม95จิตสัมผัสนะครับ ติดตาม Facebook ได้นะครับหมอดู ชื่อ Facebook ไพ่ยิปซีจิตสัมผัสนะครับ สัจธรรมแห่งชีวิตไพ่ยิปซีจิตสัมผัสนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย